สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน1เทสโลนิกาบทที่5ข้อ11นะครับผมอยากจะอ่านจาก1971ว่าเหตุฉะนั้นจงหนุนใจและต่างคนต่างก่อกันขึ้นตามอย่างที่ท่านกำลังทำอยู่ ฉบับ TNCV บอกว่าเหตุฉะนั้นจงให้กำลังใจกันและกันเสริมสร้างซึ่งกันและกันขึ้นเหมือนอย่างที่ท่านกำลังทำอยู่แล้วผมให้หัวข้อมาดีว่าชุมชนแห่งการหนุนน้ำใจคริสตจักรเป็นคริสตจักรที่พระองค์ได้ทรงตั้งขึ้นมาเป็นชุมชนที่ มีการหนุนน้ำใจกันคำว่าปลอบใจหนุนใจให้กำลังใจตอนนี้มาจากภาษาเดิมว่าพาราคาเลโอมันเป็นการกระทำหรือคำพูดที่เต็มไปด้วยการเอาใจใส่เหมือนการอยู่ใกล้ๆเพื่อจะให้คำแนะนำให้กำลังใจและก็ตักเตือนใช้คำว่าอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึง อันที่หนึ่งนะครับพระคัมภีร์กำลังพูดว่าจงหนุนใจกันจงให้กำลังใจกัน พระคัมภีร์ใช้คำว่าจงจงเนี่ยตลอดเวลาเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ มันเป็นคำสั่งในพระคัมภีร์จะสังเกตนะครับในฮีบรูก็บอกว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้นแต่จงพูดหนุนใจคำว่าหนุนใจเป็นคำเดียวกันครับก็คือให้กำลังใจกันปลอบใจกัน เหมือนพูดอยู่ใกล้ๆแนะนำแล้วก็ตักเตือนกันอย่างเร่งด่วน นะครับการหนุนใจเป็นสิ่งสำคัญเพราะมันจะเสริมสร้างความสัมพันธ์ การให้กำลังใจทำให้มีการเชื่อมโยงกันให้แน่นแฟ้นเกิดขึ้นในกลุ่มคนของพระเจ้าการหนุนใจยังสร้างความเข้มแข็งในความเชื่อเพราะว่าเมื่อต่างคนต่างหนุนน้ำใจกันเล่าประสบการณ์ของกันและกันนะครับมันก็จะทำให้อีกคนนึงรับการท้าทายชีวิตแล้วก็เติบโตขึ้นดังนั้นเองคริสเตียนที่เป็นคริสเตียนที่อยู่สันโดษท่านก็จะขาดพลังในการหนุนน้ำใจจากคนอื่นเช่นเดียวกันนอกจากการหนุนน้ำใจจะเสริมสร้างความสัมพันธ์จะสร้างความเข้มแข็งมันจะลดความวิตกกังวล ขนาดพระเยซูคริสต์เจ้าเองเมื่อพระองค์ทรงไปอธิษฐานพระองค์ยังต้องการให้สาวกไปอธิษฐานกับพระองค์ทั้งที่พระองค์ทรงทราบว่าสาวกนั้นเดี๋ยวก็นอนหลับแต่พระองค์ก็ทรงให้สาวกไปอยู่ร่วมกับพระองค์ด้วยชุมชนจึงเป็นสิ่งสำคัญมากต่อไปครับการหนุนใจยังสร้างบรรยากาศเชิงบวกเมื่อเราพูดด้วยกันต่างคนต่างหนุนใจกันก็จะพูดกันเชิงบวก พอคนเราพูดกันเชิงบวกก็จะมีความเชื่อเพิ่มขึ้นจะมองไปในทิศทางที่ไม่กระวนกระวายเป็นตัวอย่างดีๆนะครับทำให้สังคมอื่นได้มองและรู้สึกว่าชื่นชมยินดีด้วย อันที่สองครับการหนุนน้ำใจยังเป็นสิ่งที่เราต้องทำด้วยกันพระคัมภีร์บอกว่าต่างคนต่างก่อกันขึ้นพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าให้เสริมสร้างขึ้นและกันเหมือนกันที่กระทำอยู่นะครับหนุนใจว่าการให้กำลังใจนั้นทำด้วยกัน เรามีวิธีการมากมายในการให้กำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความไปปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับส่งเมสเสจส่งไลน์ส่งไลน์นะครับเป็นหนุนน้ำใจกัน การให้คำปรึกษา การแบ่งปันประสบการณ์การช่วยเหลือปัญหาด้านชีวิตเสนอตัวจะช่วยเหลือเขานะครับมีพี่น้องบางคนไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วมีคนเสนอความช่วยเหลือไปให้เขา มันเป็นความสุขใจอย่างมากเพราะว่าเวลาไปอยู่ต่างประเทศไม่รู้จะไปตรงไหนแต่พี่น้องที่ให้ความช่วยเหลือกันในยามยากลำบากแบบนั้นแหละครับมันเป็นกำลังใจที่เราสามารถจะช่วยเหลือกันได้อย่างมากทีเดียว เราสามารถจะสร้างกิจกรรมเขาด้วยกันเพื่อจะเป็นชุมชนแห่งการหนุนใจได้แต่นั้นเองอย่ามาโบสถ์และรีบกลับบ้านครับ หาโอกาสเป็นชุมชนแห่งการหนุนน้ำใจคริสตจักรเองก็พยายามจะสร้างกิจกรรมต่างๆเพื่อให้เกิดการหนุนน้ำใจกันเกิดขึ้นเพราะชุมชนของพระเจ้าเป็นชุมชนของการหนุนน้ำใจเป็นชุมชนที่จะให้กำลังใจกันแนะนำกันเตือนกันนะครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่สนิทสนมกันเพียงพอขอพระเจ้าอวยพรครับอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ชุมชนของพระเจ้าเป็นชุมชนแห่งการหนุนน้ำใจ ดังที่พระคัมภีร์ได้บอกว่าจงหนุนใจและก่อร่างสร้างขึ้นกันข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าพเจ้าตระหนักถึงความสำคัญของการหนุนน้ำใจช่วยเหลือกันที่จะหนุนน้ำใจกันและกันช่วยกันที่จะสร้างกันและกันขึ้นในพระองค์อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรครับ